กราบสบายดีพี่น้องกับสบายดีซีทุกท่านพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มอีกแล้วป่าลุง กราบสวัสดีเบิร์ดถึงบอลทุกบอลบ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศเด้อสบายดีทุกผู้ทุกคน มาน้องเติกมากินข้าว มื้อนี้น้องต้านมาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ
เสือตัวเดิม
มากินข้าวเช้า
ใช่กูได้เสือ
ใส่หมั่วเด้อ
โอ้ยเสือไป ไม่เสียเข้าเลย เออ
ไม่ใส่ เออกระซื้ออันนี้ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องปิ้งปลา กับไข่เนาะพี่น้องเนาะไข่เรียนหน่วยเดียวก็พอ แบ่งกันกิน เอาทิพขาวมาทางน้องตาล มาไว้นี่ เติมมา มาสู้กันเลย กินข้าวนำกันเด้อปลาลุง
สบายดีป่ะลุง
เบื่อปลา กินแต่ปลาเนาะ กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง เมื่อนี้น้องต้านเนี่ยมากินข้าวน้ำพี่น้องเลย ผมจะมาสู่ไปกัน หางมหอยพี่น้อง ไปลงน้ำ เขาว่าเขาเมียเขามาหากันเนาะ
ไปบ้านโพนไปฮอดไส โอ้ตาย
หืม
<laughs> ไปเหรอหาข้าว <laughs> ตา ตา
อันนี้
อืม
เบิ่งกว่า
พาไปหาหมอ
เฮ้ย ออกไป
งานศิลป์นะมื้อนี้เนาะ
อืม ตอนนี้เป็นวันศีลพี่น้อง
เป็นตา นี่พาไปบ้านโพน ไปฮอดสาย ฮอดฮอดครึ่งทางบ่
ถึงทาง
ฮะ
ใครชวนมาบัดนี้ ใครชวนมา ยอมแล้วสิบ่ยอมเขาแล้ว
ยอมเลย
ฮะ อ๋อ
เราหยอกกันพี่น้องเลย เราหยอกน้องตา
เออ
ข้าวพี่น้องกินข้าว ข้าวสี่ มีไข่จากห้างไหนเนาะ
ไม่ได้ขายจากหาง
อืม
ไปกินมื้อเช้านี่ใช่
เดี๋ยวหนูเดียว
ได้ไข่ปลา
ไม่ใส่ ไข่ปลานิ่ม
ไม่ไข่ปลานิล ไข่ปลานี่
เอาลงไปปล่อยน้องหลุม
อืม
อืม
มันบกเลยบ่
อืม
เจ้ากล่องว่างบ่
อืม ไปกองแล้วบัด กองอ๋อสิกองสิเขา กองบัดนี้ก็ กองแหงเลยแล้วบัด เขามันก็สิมาเลยเด้
อืมยุง ยุงหลาย บ่มีไผปากจักคนเลยพี่น้องเอ้ย ไข่หน่วยเดียวแม่น้องบุ๋มกินคนเดียวเลย เอาเบื่อปลาเนาะกินแต่ปลากูมื้อ ปลาเนี่ยตากเอาเนาะ ตากแห้ง เฮ็ดแห้งเอาแล้วก็ เอาไปแซ่บ บอกกินคือมื้อก่อน ทำแบบอะไร ปลาใส่ตู้เย็น
วันหยังบัด วันศุกร์
ปลาฮัดไป
ผู้มือนี่คือมีแต่ผู้เฒ่าเอาเมียเนาะ คนมันคึบ อืม
ผู้เฒ่าน่าได้ก่อน
อืมเห็นบ่
เอาเมียหนุ่ม
อืม ของเขา
เอาผู้ชายที่
ผู้หญิงนี่แหล้ว เห็นบ่ได้คลิป เจ็ดสิบปีกับสิบห้าปี
อืม
อืม
เป็นหลายอ่ะ
มันบ่อึดแต่มันยิ่ง หลาย
ไม่หลายกว่าผู้ชาย อืม
สังเกตเราไปหาบ่ค่อยมีผู้ชายในบ้านคน
ชาย มันจะมันยิ่งเนาะ
ไปตามบ้านคนบ่ค่อยมีผู้ชาย
แม่ผู้หญิง
ผู้ชายไปใส่เบิด
จัก
นะบ่รู้
ผู้หญิงเกิดหลายกว่า อืม
จะมียิ่งเลย
ใครได้ก็ไม่อยากได้แต่ผู้ผู้ผู้ชายผู้ชาย ไม่แต่ผู้หญิง ยิ่งหลาย
ส่วนหลายก็เอานำเงิน
พี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากพี่น้องไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มหน่อยเด้อป้าลุง
สบายดี
ฝากเบิ่งฝากชมต่อไป
สบายดี
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี